คนสำเร็จไม่ได้ตื่นมาแล้วโชคดี พวกเขาตั้งใจสร้างโชคด้วยบุญตั้งแต่เช้า แล้ววันนี้คุณกำลังจะรู้เคล็ดลับนั้น ถ้าคุณอยากให้ปัญหาคลี่คลาย ถ้าอยากให้ใจสงบ ถ้าอยากให้โอกาสดีๆ เดินเข้ามาหา อย่าเลื่อนผ่าน ฟังให้จบ เพราะบุญก้อนแรกยามเช้า อาจเป็นจุดพลิกชะตาที่คุณรอมาทั้งชีวิต ขอเจริญพร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ ก่อนที่คุณจะเลื่อนผ่านคลิปนี้ ผมอยากให้คุณหยุดฟังสักนิด เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจเป็นกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนพลังชีวิตของคุณตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้ คนสำเร็จจำนวนมากไม่ได้เก่งกว่าคุณ ไม่ได้โชคดีกว่าคุณ แต่พวกเขารู้วิธีเริ่มต้นวันให้ถูกต้อง และวันนี้คุณกำลังจะค้นพบเคล็ดลับนั้น ลองนึกภาพเช้าวันใหม่ที่ใจคุณไม่วุ่นวาย ไม่รีบร้อน ไม่เต็มไปด้วยความกังวล แต่เต็มไปด้วยสติ เมตตา และพลังบุญ นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของความสำเร็จตามหลักธรรม เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่า ใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ หากใจเริ่มต้นด้วยบุญ วันทั้งวันก็จะดำเนินไปในทิศทางของบุญ เคล็ดลับบุญยามเช้าไม่ได้อยู่ที่พิธีใหญ่โต ไม่ได้อยู่ที่เงินมากมาย แต่อยู่ที่ความตั้งใจบริสุทธิ์ ตื่นเช้ามา ก่อนหยิบโทรศัพท์ ก่อนเปิดข่าว ก่อนคิดเรื่องงาน ให้หยุดนิ่งสักครู่ ตั้งสติ หายใจช้าๆ แล้วระลึกถึงพระรัตนตรัย น้อมใจให้สงบ ให้เป็นกุศล นี่คือการทำบุญด้วยใจที่สูงที่สุดตามหลักพุทธธรรม เมื่อคุณเริ่มวันด้วยสติ ความโกรธจะอ่อนแรงลง ความโลภจะลดน้อยลง ความหลงจะคลี่คลาย คุณจะมองโลกอย่างอ่อนโยนขึ้น พูดอย่างระมัดระวังขึ้น และตัดสินใจด้วยปัญญามากขึ้น นี่คือผลของบุญที่เกิดขึ้นทันที ไม่ต้องรอชาติหน้า คนสำเร็จจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ ครู แพทย์ หรือผู้นำองค์กร ต่างเริ่มวันด้วยความสงบในใจ บางคนสวดมนต์ บางคนทำสมาธิ บางคนตั้งจิตอธิษฐานให้ผู้อื่นเป็นสุข แต่แก่นแท้เหมือนกันคือ เขาเริ่มวันด้วยความเป็นกุศล และเมื่อคุณทำเช่นนี้ทุกเช้า ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไป โชคจะเริ่มเปิดทาง โอกาสจะเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะจิตที่เป็นบุญย่อมดึงดูดสิ่งดีเข้ามา เหมือนแม่เหล็กดึงดูดเหล็ก ดังนั้นเช้าวันพรุ่งนี้ อย่าเริ่มด้วยความรีบ อย่าเริ่มด้วยความเครียด แต่เริ่มด้วยสติ เมตตา และบุญกุศล เพราะนี่คือเคล็ดลับที่คนสำเร็จทำกันทุกวัน และวันนี้คุณก็สามารถเริ่มทำได้เช่นกัน
เมื่อคุณเริ่มต้นเช้าแบบนี้ซ้ำๆ สิ่งที่คุณจะสังเกตเห็นคือ ใจของคุณจะนิ่งขึ้นทีละน้อย เหมือนน้ำที่เคยขุ่นค่อยๆ ใสขึ้นเอง และเมื่อใจใส ปัญญาก็จะเกิด คุณจะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่จะตอบด้วยสติ ไม่ตัดสินคนด้วยความโกรธ แต่จะมองด้วยเมตตา นี่คือผลบุญที่งอกงามจากภายในตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า บุญไม่ได้เป็นเพียงการให้ทานภายนอก แต่คือการชำระใจให้สะอาด การทำบุญยามเช้าจึงเปรียบเสมือนการตั้งเข็มทิศชีวิตให้ตรงทาง ก่อนที่คลื่นของโลกจะกระทบคุณทั้งวัน คุณได้วางรากฐานแห่งความสงบไว้แล้ว ลองจินตนาการดู หากทุกเช้าคุณเริ่มด้วยความคิดว่า วันนี้ขอให้ฉันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น วันทั้งวันของคุณจะเปลี่ยนไปทันที คุณจะพูดอย่างอ่อนโยนมากขึ้น ช่วยเหลือมากขึ้น และให้อภัยง่ายขึ้น และนั่นเองคือบุญที่สร้างพลังชีวิตให้แข็งแกร่ง คนสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่เงินหรือชื่อเสียงเท่านั้น แต่วัดกันที่คุณภาพของใจ ใจที่สงบ ใจที่เมตตา ใจที่ไม่หวั่นไหวต่อคำตำหนิ และใจที่ไม่หลงระเริงกับคำชม ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้จากการฝึกเริ่มวันด้วยบุญ เมื่อคุณทำบุญเช้าอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าโลกไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เคยคิด ปัญหาไม่ได้หนักอย่างที่เคยกลัว และความทุกข์ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าที่เคยจมอยู่ เพราะคุณมีฐานใจที่มั่นคงแล้ว และที่สำคัญที่สุดคือ บุญยามเช้านี้จะติดตัวคุณไปตลอดวัน ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ใจคุณก็ยังมีที่พักพิง มีความสงบเป็นเกราะคุ้มครอง และมีเมตตาเป็นพลังนำทาง ดังนั้นก่อนที่คลิปนี้จะพาคุณเข้าสู่ช่วงภาวนา ผมอยากให้คุณเตรียมใจให้พร้อม วางความกังวลลงสักครู่ ปล่อยความคิดฟุ้งซ่านออกไป และเปิดพื้นที่ในใจให้พลังแห่งบุญยามเช้านี้ เพราะจากจุดนี้ไป เราจะค่อยๆ พาใจคุณกลับบ้าน กลับสู่ความสงบที่คุณอาจลืมไปแล้ว
และเมื่อคุณนั่งฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณสังเกตความรู้สึกในใจของคุณสักนิด ใจคุณเริ่มช้าลงหรือยัง ลมหายใจเริ่มลุ่มขึ้นหรือยัง ความตึงเครียดเริ่มคลายลงหรือยัง เพราะนี่คือสัญญาณแรกของบุญที่กำลังทำงานในจิตของคุณ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกอย่างเริ่มที่จิต หากจิตสงบ ชีวิตก็จะค่อยๆสงบตาม หากจิตเป็นบุญ ชีวิตก็จะถูกดึงไปสู่สิ่งดีโดยธรรมชาติ บุญยามเช้าจึงเปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขลงในใจตั้งแต่เริ่มวัน ลองคิดดู ถ้าทุกเช้าคุณเริ่มด้วยความขอบคุณ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่ยังได้ตื่นมาเห็นแสงอาทิตย์ ขอบคุณที่ยังมีโอกาสแก้ไขชีวิต พลังชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปทันที เพราะความกตัญญูคือบุญที่ยิ่งใหญ่ตามหลักพุทธธรรม คนที่ตื่นเช้าแล้วบ่นมักพาชีวิตไปสู่ความขุ่นมัว แต่คนที่ตื่นเช้าแล้วขอบคุณ มักพาชีวิตไปสู่ความเบิกบาน นี่คือกฎแห่งเหตุและผลที่ดำเนินอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ดังนั้น บุญยามเช้าไม่ได้เป็นเพียงการสวดมนต์ แต่คือการตั้งใจใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทุกคำพูด ทุกความคิด ทุกการกระทำล้วนเป็นบุญได้ทั้งสิ้น หากคุณทำด้วยเมตตาและความตั้งใจที่ดี เมื่อคุณเริ่มฝึกเช่นนี้ คุณจะเริ่มสังเกตว่า คุณโกรธน้อยลง ให้อภัยง่ายขึ้น และรักตัวเองมากขึ้นอย่างถูกต้อง ไม่ใช่รักแบบหลง แต่รักแบบเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และตอนนี้ก่อนที่คลิปนี้จะค่อยๆ พาคุณเข้าสู่ความสงบที่ลึกยิ่งขึ้น ผมอยากให้คุณเตรียมใจให้เหมือนผืนน้ำเรียบ วางทุกเรื่องลงชั่วคราว ปล่อยทุกความคิดที่รบกวน แล้วเปิดใจรับพลังบุญยามเช้าที่กำลังจะไหลเข้าสู่คุณ ขอเจริญพร และณวินาทีนี้ ผมอยากให้คุณรับรู้ว่า สิ่งที่คุณกำลังฟังไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นการปลุกความรู้สึกภายในใจให้ตื่นขึ้น เพราะหลายครั้งในชีวิต เราไม่ได้ทุกข์เพราะเหตุภายนอก แต่ทุกข์เพราะลืมกลับมาดูแลใจของตัวเอง บุญยามเช้าจึงเป็นเหมือนสะพานที่พาคุณกลับมาหาตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่สงบ ตัวตนที่อ่อนโยน ตัวตนที่ยังมีเมตตาอยู่ในหัวใจ ก่อนที่โลกจะดึงคุณออกไปสู่ความวุ่นวายอีกครั้ง ลองนึกภาพตัวคุณในเช้าวันพรุ่งนี้ นั่งนิ่ง ๆ สักครู่ ไม่รีบ ไม่กังวล แค่รับรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วตั้งจิตว่า วันนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ และจะไม่ทำร้ายใครด้วยความคิดคำพูด หรือการกระทำนี่แหละคือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อคุณตั้งใจเช่นนี้ พลังชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ คุณจะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่จะตอบด้วยสติ คุณจะไม่เร่งรีบด้วยความกลัว แต่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง และคุณจะไม่จมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต เพราะคุณรู้ว่าทุกเช้าเป็นโอกาสใหม่เสมอ บุญยามเช้าจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นรากฐานของชีวิตที่มั่นคง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ต้องมีรากลึกก่อนจะเติบโตสูง ใจที่ตั้งมั่นด้วยบุญในยามเช้า จะช่วยพยุงคุณในวันที่ลมแรงที่สุด และตอนนี้ก่อนที่คลิปนี้จะค่อยๆ พาคุณเข้าสู่ความสงบที่ลึกยิ่งขึ้น ผมอยากให้คุณรู้ว่า ชีวิตของคุณยังมีทางสว่างเสมอ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา ไม่ว่าคุณจะล้มกี่ครั้ง บุญยามเช้าสามารถเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ให้คุณได้ทุกวัน ลองสังเกตอีกครั้งว่าเมื่อคุณฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง ความรู้สึกบางอย่างในตัวคุณเริ่มเปลี่ยนไป เหมือนมีแสงอ่อนๆเกิดขึ้นภายใน นี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นธรรมชาติของจิตที่ได้รับสัมผัสแห่งความสงบ ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า บุญยามเช้าจึงไม่ใช่เพียงกิจวัตรแต่เป็นการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ เหมือนร่างกายต้องการอาหาร ใจก็ต้องการบุญ หากคุณปล่อยให้ใจหิวโหยจากความดี ชีวิตก็จะรู้สึกว่างเปล่าและเหนื่อยล้า แต่หากคุณเติมใจด้วยบุญตั้งแต่เช้า คุณจะรู้สึกมีพลังเดินต่อไป ลองคิดถึงวันที่คุณเคยทำความดีอย่างจริงใจ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น ช่วยเหลือใครสักคน ให้อภัยใครสักคน หรือพูดด้วยความอ่อนโยน คุณจะจำได้ว่า หลังจากนั้นใจของคุณเบาขึ้น ยิ้มง่ายขึ้น และรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง นั่นคือผลของบุญที่เกิดขึ้นทันทีในปัจจุบัน เช่นเดียวกัน เมื่อคุณเริ่มวันด้วยบุญ คุณกำลังสร้างฐานใจแบบเดียวกันนี้ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอทุกวัน พลังบุญจึงสะสม เติบโต และคอยพยุงคุณในทุกสถานการณ์ เหมือนเกราะที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง คนจำนวนมากใช้เวลาเช้าไปกับความเร่งรีบ ความกังวล และความกลัว แต่คนที่เข้าใจธรรมะอย่างแท้จริง จะใช้เวลาเช้าเพื่อกลับมาหาตัวเอง กลับมาหาความสงบ และกลับมาหาความหมายของชีวิต นี่คือความแตกต่างระหว่างการมีชีวิตกับการใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเมื่อคุณฝึกเช่นนี้ต่อไป คุณจะเริ่มเห็นว่า แม้โลกภายนอกจะวุ่นวาย แต่โลกภายในของคุณกลับนิ่งสงบ แม้ผู้คนรอบตัวจะโกรธ แต่คุณยังยิ้มได้ แม้ความผิดหวังจะมาเยือน แต่คุณยังลุกขึ้นยืนได้ด้วยใจที่มั่นคง ดังนั้นก่อนที่เราจะก้าวไปสู่ความสงบที่ลึกยิ่งขึ้นในช่วงถัดไป ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า บุญยามเช้าไม่ใช่แค่พิธี แต่คือการกลับมารักชีวิต รักผู้อื่น และรักตัวเองอย่างถูกต้องตามธรรม ขอเจริญพร เมื่อเราพูดถึงบุญยามเช้าในระดับลึก เรากำลังพูดถึงการฝึกตั้งฐานจิตให้ตั้งตรง เหมือนเสาเข็มที่ตอกลงในดินก่อนสร้างบ้าน หากฐานใจไม่มั่นคง ชีวิตก็สั่นไหวง่าย แต่หากคุณเริ่มวันด้วยบุญ คุณกำลังวางรากฐานแห่งความมั่นคงให้กับชีวิตทั้งวัน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดจากตัณหา ความอยาก ความยึดมั่น และความหลง บุญยามเช้าจึงเป็นเหมือนการคลายปมเหล่านี้ตั้งแต่ต้นวัน เมื่อคุณเริ่มด้วยสติ ความอยากที่รุนแรงจะลดลง ความโกรธจะเบาบางลง และความหลงจะค่อยๆจางหาย ลองพิจารณาให้ลึกขึ้น เช้าที่คุณเริ่มด้วยการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ใจจะเต็มไปด้วยความอิจฉา แต่เช้าที่คุณเริ่มด้วยเมตตา ใจจะเต็มไปด้วยความอ่อนโยน นี่คือความแตกต่างระหว่างการใช้ชีวิตด้วยกิเลส กับการใช้ชีวิตด้วยธรรม บุญยามเช้ายังช่วยให้คุณเห็นความจริงของชีวิตชัดขึ้นว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกความสำเร็จย่อมมีวันเสื่อม ทุกความทุกข์ย่อมมีวันคลี่คลาย เมื่อคุณระลึกถึงความจริงนี้ตั้งแต่เช้า คุณจะไม่ดีใจเกินไปเมื่อได้สิ่งที่ต้องการ และไม่เสียใจจนจมเมื่อพลาดหวัง คนที่เข้าใจธรรมอย่างแท้จริง ไม่ได้หนีโลก แต่เดินในโลกด้วยใจที่รู้ทัน พวกเขายังทำงาน ยังมีความฝัน ยังมีเป้าหมาย แต่ทำทุกอย่างด้วยสติและเมตตา บุญยามเช้าจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณเดินในโลกได้อย่างสง่างาม ยิ่งคุณทำเช่นนี้ต่อเนื่อง คุณจะเริ่มสังเกตว่า ความคิดของคุณเปลี่ยนไป จากคิดเอาชนะ เป็นคิดช่วยเหลือ จากคิดเอาเปรียบ เป็นคิดแบ่งปัน จากคิดโทษคนอื่น เป็นกลับมาดูใจตัวเอง นี่คือการเติบโตทางจิตที่ลึกซึ้งที่สุด และในมิติที่ลึกกว่านั้น บุญยามเช้าคือการฝึกกลับมารู้ตัวในปัจจุบัน ไม่ติดอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว ไม่กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ตั้งอยู่กับลมหายใจ กับความรู้สึก กับสติในขณะนี้ เมื่อคุณทำได้เช่นนี้แม้เพียงวันละไม่กี่นาที คุณกำลังเดินบนเส้นทางเดียวกับที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เส้นทางที่นำไปสู่ความสงบภายใน และความเป็นอิสระจากความทุกข์ และตอนนี้ก่อนที่เราจะก้าวลึกยิ่งขึ้นไปอีก ผมอยากให้คุณรับรู้ว่า ทุกครั้งที่คุณเลือกเริ่มวันด้วยบุญ คุณไม่ได้แค่ทำสิ่งดี แต่คุณกำลังเปลี่ยนทิศทางชีวิตทั้งชีวิตของคุณอย่างเงียบๆ วันต่อวัน ทีละลมหายใจ ขอเจริญพร บุญยามเช้าไม่ใช่เพียงการทำพิธี แต่คือการตั้งทิศชีวิตให้ถูกต้องตั้งแต่เริ่มวัน เมื่อคุณเริ่มเช้าด้วยสติ เมตตา และความตั้งใจดี คุณกำลังวางรากฐานแห่งความสุขไว้ในใจของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรในวันนั้น ใจที่เริ่มด้วยบุญย่อมไม่หวั่นไหวง่าย คุณจะโกรธน้อยลง ให้อภัยง่ายขึ้น และมองโลกด้วยปัญญามากขึ้น ความสำเร็จภายนอกอาจมาและไป แต่ความสงบภายในที่เกิดจากบุญยามเช้า จะอยู่กับคุณตลอดชีวิต ดังนั้นเริ่มพรุ่งนี้ด้วยใจเป็นบุญ แล้วคุณจะพบว่า ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะโชค แต่เปลี่ยนเพราะคุณเปลี่ยนใจของตัวเองให้สูงขึ้น ตามธรรมของพระพุทธเจ้า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ขอพลังบุญยามเช้า จงคุ้มครองคุณตลอดวัน ขอให้ใจของคุณสงบ ขอให้ทางชีวิตของคุณสว่าง ขอให้ปัญหาที่มีคลี่คลาย ขอให้โอกาสดีๆ เดินเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะไปที่ใด ขอให้มีแต่คนเมตตา ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใด ขอให้สำเร็จด้วยสติและปัญญา และขอให้บุญกุศลที่คุณสร้างในทุกเช้านำพาคุณไปสู่ชีวิตที่อิ่มใจ อิ่มบุญ และอิ่มสุขตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ